ยายคำมูลอุ่นไอรักดวงใจ
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ
ยายมาลีมีสุขคุกยามตอนจบ
วันนี้เข้ามาในบ้านป่า พบยายสามยายครับยืนอยู่ตรงจุดเรือนอาหารตรงนี้ ใกล้ๆกับต้นลกฟ้าตรงนี้ครับ ยายยืนอยู่ท่ามกลางระหว่าง เรือนอาหารกับบ่อน้ำของยายครับ ยายคำมูลกับยายมาลีครับอยู่คู่กันตรงนี้ด้านหลังสุดครับเป็นยายคูณอยู่ ที่บ่อน้ำครับ ยายคูณอยู่ที่บ่อน้ำ ด้านโน้นครับ ยายก็จะอยู่ในบริเวณนี้ เพื่อจะทำกิจวัตรประจำวันของยายครับ ตอนนี้ยายคำมูลเดินมาที่ ลานของบ่อน้ำครับน่าจะเล่นดิน ในทุกๆวันครับยายเข้ามาในบ้านป่าแล้วยายก็จะไปประจำจุดของยายครับ ในพื้นที่ที่ยายชอบในพื้นที่ที่ยายสัมปทานเอาไว้ครับ <laughs> ผมเรียกพื้นที่สัมปทานเพราะว่า บางครั้งยายจะชอบอยู่จุดนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ให้ยายอื่นเข้าไปอยู่ เสร็จแล้วยายก็จะเดินมาตามจุดต่างๆที่ เป็นบ้านป่าของยายทุกจุดครับยายเดินได้ ไม่มีจุดไหนที่ยายเข้าไม่ได้ ถ้าจะหายายก็ ในเบื้องต้นก็พื้นที่ส่วนตัวก่อนครับที่ยายชอบอยู่ เช่นยายกำแพงก็ชอบอยู่ใต้ต้นมะม่วงตรงติดเรือน เรือนพักของน้องควานครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ตรงจุดนั้นครับมองเห็นแวบๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปดูตรงต้นมะม่วงตรงนั้นครับยายจะเก็บมะม่วงกิน ส่วนยายคูณครับจะอยู่ใต้ต้นยางนาเสร็จแล้วก็จะเดินเที่ยวตาม บ้านป่าแล้วก็ชอบ มาอยู่กับยายคูณ ยายคูณครับชอบมาอยู่กับยายมาลีกับยายคำมูลตรงนี้แหละครับ ส่วนยายคำมูลกับยายมาลีเอง ยายจะชอบอยู่ที่ดงข่อยของยายครับบางครั้งก็เข้าดงมะขามบางครั้งก็เข้าลานหญ้าบาน่าบางครั้งก็เข้าดงจามจุรี แล้วแต่ยายครับแต่ส่วนมากแล้วยายจะอยู่ขอบ ชายแดนระหว่างบ้านป่ากับแปลงไผ่ <laughs> เตรียมที่จะบุกแปลงไผ่ทุกครั้งครับ เช้านี้สามยายครับในบ้านป่า กำลังทำกิจวัตรเก็บหญ้าเก็บ ต้นไม้เก็บลูกไม้กินกัน เดี๋ยวไปดูแต่ละยายกันครับ
ยายควรเกื้อกูล ไม่ทุกข์ร้อนอารมณ์ ยายคำแพงแข็งแรงนอนเล่นกลางดอน โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไหมสบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย ลงเล่นน้ำใส เย็นใจกายสำราญ ลิ้มรสอาหารพืชพันธุ์หวานชื่นบาน ฟังเสียงนกขาน ขับกล่อมก้องกังวาน คือสุขประการในบ้านไม่แสนนาน โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้
ยายมะลีกับยายคำมูลครับคงจะยืนอีกสักพักหนึ่งครับ
ดุจดาวพราย
น่าจะเริ่มที่จะ
ช้างพังสี่ยาย
เดินหาอะไรกิน
ยิ้มแย้มพรายสุขไม่
เดี๋ยวเราไปดูยายคูณกับยายคำแพงกันต่อครับ
นาน จากวันเหนื่อยหนักได้มาพักอย่างราชา เมตตาธรรมนำพา สุขทั่วพัก
จุดเรือนอาหารตอนนี้ครับคะคงไปด้วยควันครับ
ตรา คือสวรรค์บนดิน
น้องควานก่อไฟ
ทวินหา
น่าจะต้มผักครับ
ทุกเวลา
น่าจะต้มผักบางอย่างเพื่อจะผสมกับข้าวเหนียวให้ยายกินในตอนเย็นวันนี้ครับ
สี่พังชรา ยังรัก
เมื่อวานก็ต้ม
สุขใจ
ลูกกระเจี๊ยบไปครับ ฝักกระเจี๊ยบไป วันนี้ก็อาจจะมีพวกฟักทองพวกแตงต่างๆครับ เพราะว่ายายเองจะกินผลไม้ด้วยครับ เป็นของหวานแต่จะกินผักด้วยเพื่อเป็น วิตามินเกลือแร่ แล้วก็ ข้าวเหนียวที่นึ่งครับ จะผสมไปด้วย พวกยาต่างๆ เพื่อให้ยายกินในตอน เย็นที่ยายจะต้อง กินทุกวันครับ เพื่อจะรักษาสุขภาพยายให้แข็งแรงสมบูรณ์ ตอนนี้ยายคูณก็ เดินมาจากเรือนอาหารแล้วครับ น่าจะไปที่ จุดบ่อน้ำของยาย เรือนอาหารของ ยายตรงนี้ครับ น้องควานก็จะคอย ดูแลทำความสะอาดนึ่งข้าวเหนียวครับ ถ้า FC ครับจะพา มาดูยายครับ ก็สามารถที่จะ มาที่เรือนอาหารได้ครับ ยายก็จะ ดูอยู่ที่เรือนอาหารตรงนี้ครับ มาดูยายครับ เตรียมอาหารเตรียมผลไม้ นั่งดูยายกินข้าวเหนียวตรงนี้ได้ครับ กับจุดหนึ่งที่อนุญาตให้ FC หรือว่าทุกท่านเข้ามาชมยายก็คือ จุดที่ดูยายอาบน้ำนั่นแหละครับ นี้ยายเดินมาที่บ่อน้ำของยายครับ
โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่
สัญลักษณ์ของยายคูณครับมาถึงต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง เอาบั้นท้ายพิงไป ขัดหนึ่งทีครับ <laughs> ไม่เกิน2ทีก็จะหยุดขัด แล้วก็จะใช้หลังครับพิงอยู่ เป็นอย่างนี้ครับทุกครั้งยายคูณจะไม่ขัดตัวแบบโยกแบบแรงครับ
สี่พังเพื่อนรักสุขนักในบ้านนี้ ขอพระเทวีคุ้มครองยายทั้งสี่ ชั่วกาลนานปีสุขสีสวัสดี
ยายยืนนิ่งครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่านิ่งนี้แบบไหน นิ่งแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวหรือว่านิ่งแบบหลับตา <laughs> ยายคูณจะชอบยืนนิ่งอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยววันนี้จะลองโยนกิ่งไม้ให้ยายครับเผื่อยายจะขัดฟัน ขัด หูขัดตาขัด คางให้ดูครับ เดี๋ยวหากิ่งไม้เล็กๆก่อน ยายหยิบกิ่งไม้ที่ผมโยนให้ครับแต่ไม่เอามาขัดฟัน <laughs> ยกตัวเล่นดีกว่า ยายคำมูลกับยายมาลีครับด้านหน้าของเรือนอาหารเมื่อกี้ที่พาไปดูยายครับยายเริ่มที่จะเดินแล้วก็ หาเก็บใบข่อยกินแล้วครับ ใบข่อยตรงนี้ขึ้นเยอะเลยครับใบสีเหลืองสวยงามเลย
กลางพงไพรเขียวขจีแสงตะวันส่องมา
บ่อน้ำจุดนี้ครับก็จะเป็นบ่อน้ำเล็กๆที่น้องควาน
ที่ชีวิต เดินช้าๆท่ามกลางแมกไม้
ขุดไว้ให้ยายได้เล่นครับตอนหน้าร้อน
ร่มเย็น
ช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาที่ผ่านมาครับ
ไร้โซ่ตรวนไร้กังวลพ้นจากงานหนักลำเค็ญ
ก็จะมีการใช้สายยางเติมน้ำ นะครับ
อยู่ที่นี่มีความสุข
ให้มีน้ำอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะให้ยาย ได้มาคลายร้อนกันในช่วงนี้ครับพฤษภาคม
เป็นสุขที่ได้มอง
ต้นฝนแล้วครับน้ำฝนตกลงมาก็จะขังค่อนข้างเยอะ ยายก็จะลงมาอยู่ตรงจุดนี้ครับ ใช้ขาครับ ดันไปที่ตลิ่งให้มีดิน ก้อนเป็นโคลนยายก็จะใช้งวงครับเล่นดินโคลนกันในจุดนี้ นะครับยายหยิบกิ่งไม้มาขัดฟันแล้วครับเมื่อกี้
โอ้ช้างพังสี่ยายยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพงสี่ชีวิตที่พาสุขสี อยู่ในบ้านธรรมชาติงดงามตามวิถีช้างคังสี่ยายคู่บ้านมีแห่งไพรพนา มีคำมูลผู้อาวุโสใจดีเอ็นดูน้ององยายมาลีท่าทางสบายชอบยืนนิ่งมีวุ่นวายมอง ยายคูณขี้เล่นแสนสนหยอกเย้ากันเป็นทำนอง ยายคำแพงอ่อนโยนนักอยู่รวมกันรักกลมเกลียวพองโอ้ช้างพังสี่ยายยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพง
ยายใช้งวงครับหยิบกิ่งไม้ขัด
สี่ชีวิตที่พาสุขสี
ไปที่ขาฝั่งด้านขวามือฝั่งโน้นครับ
อยู่ในบ้านธรรมชาติ
แต่ฝั่งนี้ยายยังไม่หยิบมาขัด
งดงามตามวิถีช้างพัง
แต่ยายคันยายคงหยิบมาขัดเองครับเมื่อกี้
สี ยายคู่บ้านมีอย่างไพรพนา
หยิบมาละ กิ่งไม้ที่ผมโยนไปให้ยาย ยายบอกว่าเอาไม้ขัดตัวให้ดูแล้วนะหลาน <laughs> พยายามที่จะให้ยายทำอยู่ยายไม่ทำโยนไว้ให้ครับยายก็หยิบ ขึ้นมาเล่นเอง เป็นความสุขของยาย ที่ได้ขัดตัวครับ แล้วก็เป็นความสุขของเราที่ได้ดูยายขัด เดี๋ยวไปดูยายคำแพงกันครับว่ายายคำแพงทำอะไร
มีคนดูแลใกล้ชิดคอยป้อนน้ำป้อนอาหารมีพื้นที่กว้างขวางนักเดินเล่นพักผ่อนสำราญเสียงร้องก้องหุบเขายามเย้าไว้ไม่ต้องการบรรปลายชีวิตสุข
<laughs> ตอนนี้มาดูยายคำแพงครับยายคำแพงที่ต้นมะม่วงของยายครับที่อยู่ติดกับ บ้านกระท่อมพักของน้องควานครับ ยายคำแพงก็พยายามครับ จะเก็บมะม่วงกิน มะม่วงด้านบนก็ยังมีอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะครับ แต่ยายก็ยังเก็บไม่ถึงครับ เพราะว่ากิ่งข้างๆนะครับ ยายหักหมดแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ กิ่งยายหักหมดเลยครับ ลูกก็หล่นมาเยอะครับ น้องควานก็เลยเอาหยวกกล้วยครับ กอกล้วยมาให้ยายกินแทน ยายกำลังกินกอกล้วยอยู่ครับ กิ่งนี้ก็เป็นผลงานของยายอีกครับ <laughs> หลายๆกิ่งเลยนะครับ ยายคำแพงกำลังกินหยวกกล้วยครับ
โอช้างพังสี่ยายยายคำมูลยายมาลียายคูณยายคำแพงสี่ชีวิตที่ผาสุขศรี อยู่ในบ้านธรรมชาติงดงามตามวิถีช้างพังสี่ยายคู่บารมีแห่งไพพนา ขอให้สี่ยายแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญลูกหลาน เรื่องราวดีๆของพวกเธอจะเล่าขานตลอดกาลช้างพังสี่ยายตำนานแห่งความสุขสบายในบ้าน
พามาดูยายทั้งสี่ยายครบแล้วครับ ยายคำมูลยายมะลี อยู่หน้าเรือนอาหารครับ ถัดมาเป็นยายคูณอยู่ข้างๆบ่อน้ำของยายแล้วก็ยายคำแพงครับ ใต้ต้นมะม่วงของยายใกล้กระท่อมน้องควานริมคลองตรงนี้ครับ ที่ยายสัมปทานเอาไว้ <laughs> ยายกินต้นกล้วยอยู่ครับ ยายก็เริ่มที่จะเดินหากินไม้กินลูกไม้ กินผลไม้ ริมคลองก็สวยเลยครับ บัวกำลังขึ้น ยายก็ชอบอยู่ริมคลองครับ มันเย็น <laughs> ยายเดินเข้ามาใต้ต้นมะม่วงอีกรอบหนึ่ง ลองหาดูว่าเผื่อมีลูกไหม <laughs> ถ้าไม่มีลูกก็อาจจะดึงกิ่ง ดึงแล้วครับ หนึ่งกิ่งครับหักไปแล้วยายใช้กำลังที่มีอยู่อันน้อยนิดครับ ดึงมะม่วง <laughs> มาหากินลูกครับ แต่มันไม่มีลูกมันมีแต่ใบ แต่กิ่งมันหักไปแล้วครับ หน้านี้ครับยายก็จะดึงกิ่งมะม่วงกินอย่างนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติของยาย แต่ส่วนหนึ่งเราถือว่ายายตัดแต่งให้เราครับ ในช่วงที่มะม่วงออกลูกเสร็จแล้ว เพื่อจะให้มะม่วงครับได้แตกกิ่งออกลูกมะม่วงใหม่ในฤดูกาลหน้า <laughs> ถ้ามองในแง่ดีครับยายคำแพงช่วยตัดแต่งให้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช้างพังสี่ยาย และเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายด้วยดีตลอดมา ช่วยกดปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ช่วยดูโฆษณาโดยไม่กดข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสี่ยายในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมเจริญเชิญชม พร้อมช้างพังสี่ยาย และยายคำแพง ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าช้างพังสี่ยาย สวัสดีครับ
แรงโอยตัวฝนดินเป็นสำราญ ต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสี่ยายรังสาแม้ยามลา หัวใจพาเดินทางแสนภักดี